สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีช่วงบ่ายวันเสาร์ครับ ขณะนี้เวลาประมาณบ่ายโมงนะ เดี๋ยวผมนั่ง อ่านบทวิเคราะห์แล้วก็ อ่านตลาดนะ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าสัปดาห์หน้าจะดูแนวรับแนวต้านยังไงนะครับ สัปดาห์ที่แล้วทองคำก็ผิดคาดนิดหน่อยก็คือได้ปัจจัยพื้นฐานมาหนุนก็คือเรื่องของ สงครามนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ สงครามนี่ก็แรงหนุนค่อนข้างจะแรงทำให้ทองคำมัน ปรับตัวขึ้นค่อนข้างจะแรงนะครับ อันนี้เราเลี่ยงไม่ได้นะ ถ้าปัจจัยพื้นฐานมาแบบนี้เนี่ย Technical Analysis ก็ต้องพับเสื่อไปนะครับ ก็ต้องยอมแพ้กับ Fundamental นะครับ ปัจจัยที่สองก็คือเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ ของอเมริกามันต่ำลงนะครับ ต่ำกว่าคาดการณ์ก็ดอลลาร์มันก็คลายกำลังไปด้วยนะ เดินโดนสองเด้งก็เลยทองคำก็เลยพุ่งเยอะนะ เดี๋ยวเรามาดูแนวรับแนวต้านสัปดาห์หน้าว่าจะดูตรงไหนที่น่าสนใจนะครับ ก็สัปดาห์หน้ามาถึงเรื่องของ ดอกเบี้ยนะ จะประกาศแล้วนะครับ ก็สรุปว่าน่าจะคงที่นะ อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความน่าจะเป็นตอนนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราก็ไปดูที่ตัว statement นะครับ ตัว statement ของ เอฟ โอ เอ็ม ซี statement เนี่ยนะ ในช่วงคืนวันพฤหัสตีหนึ่งนะครับ ก็ดูว่าแนวโน้มเขาจะมีช่องในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยภายในปีนี้ตามที่เขาคาดการณ์จะ มากขึ้นหรือน้อยลงนะครับ จากจากตัวเลขคาดการณ์ก็คืออาจจะลดแค่ ไม่เกินสองครั้งประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ที่ตรงนั้น ก็ไปฟังที่ Fundamental ของทิศทางดอกเบี้ยของทางเฟดเพื่อที่จะดู ทิศทางของทองคำในช่วงหลังจากวันพฤหัสเป็นต้นไปนะครับ ข่าวดอกเบี้ยเนี่ยมันจะมีแรงอยู่ประมาณสองวัน สองถึงสาม วันนะครับ ก็จะหมดนะ แล้วก็ปัจจัยของสงครามสัปดาห์หน้าก็ยังต้องดูอยู่นะ ก็เป็นปัจจัยพื้นฐานที่เราต้องต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการกำหนดทิศทางของทองคำนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาอัปเดตแนวรับแนวต้าน เพื่อที่จะใช้งานในสัปดาห์หน้านะครับก็โครงสร้างราคาก็ทำสรุปให้ตามนี้จะไม่ยืดไม่ยาวนะสั้นๆนะครับ เอาแนวต้านก่อนนะครับ เดี๋ยวขยายตรงนี้ กางฟิโบให้ดูนะครับ กางตัวนี้ตัวที่หนึ่งอันนี้คือที่เขาพักตัวได้ล่าสุดของสัปดาห์ที่แล้ว ก็ลึกได้ประมาณนี้ก็จริงๆก็ถือว่า เยอะ พอสมควรจากสวิงนี้นะก็คือถึงประมาณฟิโบ หกสิบเอ็ดจุดแปด ได้อยู่นะก็ take profit ได้เพียงแต่ว่าตลาดไม่สามารถที่จะทำ lower low ของสวิงนี้ได้นะก็เลยขึ้นไปต่อก็กลับทิศเป็นขาขึ้นเหมือนเดิมนะ โอเคคราวนี้แนวต้านแรกอยู่ตรงไหน ผมกางให้แล้วตรงนี้นะครับ แนวต้านที่เขากำลังทำงานอยู่ ตอนนี้คือฟิโบหนึ่งสองเจ็ดนั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้งานไปแล้วนะก็คือมีการย่อตัวลงมาละเรียบร้อยนะครับดังนั้นก็ อยู่ป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อยสามสิบสาม เป็นฟิโบหนึ่งสองเจ็ดอยู่นะครับ แนวต้านถัดไปจะเป็น หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด ผมใช้ Minor Swing ตัวนี้นะในการหาแนวต้านนะครับ มันจะมีความแม่นยำสูงกว่านะ สามสี่เจ็ดสอง แล้วก็ เอา time high เดิมเนี่ยมันอยู่ที่ สามพันห้าร้อย แต่ว่าผมจะเอาแนวต้านไว้ที่ สามพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ แนวต้านเนี่ยก็ผมตีกรอบเส้น channel line สีน้ำเงิน เป็นการคาดการณ์ทิศทางของราคาไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะตรงนี้นะครับ ดังนั้นก็เราก็ใช้แนวต้าน ของ Fibo Level นะควบคู่กันกับ แนว Channel Line สีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ว่าเขาจะวิ่งตามกรอบนี้ให้เราได้ไหมนะ ถ้าแนวต้านที่เกิน สามพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยเอาไว้ที่ สามพันห้าร้อยแปดสิบสอง นะครับ สามพันห้าร้อยแปดสิบสอง เนี่ยผมเอา Fibo สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด มาให้นะ สามห้าแปดสอง เป็น Fibo สองหกหนึ่งจุดแปด นะครับของ Minor Swing ล่าสุด คือถ้าเขาทำลายโครงสร้าง สามพันห้าร้อย ได้ ถึง สามพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยก็ใช้ สามห้าแปดสอง กับ Channel Line กับ Channel Line เส้นนี้สีน้ำเงินนะครับ เป็นแนวต้าน คราวนี้มาดูแนวรับนะ แนวต้านผ่านไปแล้วนะครับ ถ้าตามไม่ทันก็ลอง กลับไปดูอีกทีหนึ่งนะ แนวรับเนี่ยเราใช้ Minor Swing ตัวนี้นะครับ นี่กางให้แบบนี้ เอ่อผม อธิบายไว้เพิ่มเติมอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าสัปดาห์หน้าในระหว่างสัปดาห์นะครับเขา อาจจะมีการพักตัวแล้วก็กลับขึ้นไปทำ new high ใหม่อย่างนี้นะ เวลาหาแนวรับเนี่ยเพื่อนๆขยับ Fibo ตัวนี้ตามไปด้วยนะครับ มันก็จะทำให้แนวรับ ยี่สิบสามจุดหก สามสิบแปดจุดสอง ที่ผมกำลังจะอธิบายเนี่ย ตัวเลขมันจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะ วิธีการหาแนวแนวรับแนวต้านเนี่ยก็จะ กางใหม่ทุกครั้งที่เรามี สวิงสูงสุดใหม่แล้วก็ต่ำสุดใหม่แล้วก็จะกางไปทุกครั้งไปนะครับ นั้นแนวรับแรกก็จะเป็น Fibo ยี่สิบสามจุดหก ผมเอาไว้ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหมือนเดิมนะ ใช้คู่กับ Channel Line สีน้ำเงินตัวนี้นะครับ แล้วก็ สามสามสองสอง นะครับ หมายความว่าถ้าถ้าเขาทำลายโครงสร้าง Channel Line ได้เนี่ย แนวรับมันก็จะเป็นไปตามนี้ก็คือ สามสามสองสอง สามสองแปดสี่ swing low เดิมก็ สามสองสี่ห้า แล้วก็ สามหนึ่งเก้าศูนย์ คำถามก็คือแนวรับพวกนี้มาจากไหนนะ ก็คือเราใช้ Minor Swing ตัวนี้นะครับ กางปึ๊บอย่างนี้เลยนะ ตัวนี้ ก็จะได้แนวรับตามนี้มา คราวนี้ถ้าเพื่อนๆที่เทรดใน time frame ที่เล็กลงก็ใช้ตัวนี้แทนได้นะครับ Minor Swing ล่าสุด หมายถึงว่า time frame สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ ตัวนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นว่าในสัปดาห์ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วที่เขาเบรกตรงนี้ไปได้เนี่ยเขาก็จะลงมา retest ตรงนี้มันก็คือ Fibo ยี่สิบสามจุดหก นั่นเองนะก็ไม่ผ่านนะครับ นั้นแนวรับที่แข็งแรงเนี่ยถ้ากางสอง minor swing ตัวนี้นะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็น Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ กับ ยี่สิบสามจุดหก มันซ้อนกันอยู่นะแนวรับที่แข็งแรง ก็จะอยู่ตรงนี้หมายความว่าถ้าเขาเกิดการพักตัวได้หนักหนักจริงๆนะก็จะเป็นแนวรับแรกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สามประมาณ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยประมาณนี้นะครับ โอเค แนวรับแนวต้านผ่านไป เดี๋ยวคราวนี้เรามาดู indicator ชัดๆนิดนึงว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมองตลาดว่าจะขึ้นจะลงยังไง ใช้ indicator นำทางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ time frame day ก่อนนะสำหรับเพื่อนๆที่มองตลาดในภาพกว้างนะครับ ก็ time frame day เดี๋ยวเรามาดูว่าโอกาสที่จะเกิด double top เนี่ยมีไหมนะ เราดูที่ เอ็ม เอ ซี ดี ก่อนนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเขาอยู่เหนือเส้นศูนย์ศูนย์หมายความว่าตลาดใน time frame day เนี่ยมันยังอยู่ในทรงขาขึ้นอยู่นะอยู่ในทรงขาขึ้นอยู่แล้วแหละตั้งแต่ช่วงนี้นะครับ ยังทำลายโครงสร้างขาขึ้นไม่ได้นะเพียงแต่ว่ามีการพักตัวเป็นระยะระยะเท่านั้นเองนะครับ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ข้างบนแล้วก็ stochastic กำลังวิ่งขึ้นจะไปถึงโซน overbought อีกรอบหนึ่งนะหลังจากที่ผ่าน overbought ตรงนี้มาแล้วก็มีการพักตัว อันนี้ก็จะขึ้นไปโซน overbought เหมือนเดิมหมายความว่าถ้าเราจะ sell อีกทีนึงเนี่ยเรารอตัวนี้ก่อนนะ รอ day one ให้ถึง overbought โดยสมบูรณ์ก่อน ซึ่งอาจจะมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะทำโครงสร้างที่เป็น double top ตัวนี้ปึ๊บอย่างนี้ครับ ถ้าโครงสร้างราคามันจะปรับที่เป็นขาลงได้ชัดเจนเนี่ย มันจะเกิดโครงสร้างแบบนี้ก่อน เนี่ยถึงจะลงได้นะ ก็คือเป็นตัว M เนี่ย ก็เราลุ้นดูว่ามันจะมีโอกาสเป็น double top ได้ไหม ถ้าโครงสร้างสัปดาห์หน้ามันอยู่ในโหมดของ double top เราจะได้ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่า exaggerated divergence นะครับ ก็คือราคาสูงสุดใกล้เคียงของเดิม แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยต่ำกว่าเดิม โครงสร้างราคาแบบนี้มันจะเป็น exaggerated divergence หมายความว่า ก็มีโอกาสที่จะเกิดการกลับทิศเป็นขาลงได้ในระยะถัดไปนะครับ หรือถ้าไม่ได้ exaggerated divergence ก็เป็น classic divergence ไปเลยใน time frame day นะ สรุปว่าขา sell อย่าเพิ่งไปสวนนะครับ ก็คือรอดูให้เขา overbought แล้วก็ชะลอกำลังก่อน แล้วค่อยเปิด sell ในสัปดาห์หน้านะ เดี๋ยว indicator ตัวที่ สอง ที่จะต้องดูก่อนเปิด sell ก็คือเพื่อนๆลงไปดู เอช โฟร์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองขยายชัดไหมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวดูดูวิวนี้ก่อนนะครับ ใน เอช โฟร์ เนี่ยตัวสวิงล่าสุดตรงนี้นะ เป็น convergence หมายความว่าทิศทางขาขึ้นของตลาดมันยังเป็นต่ออยู่นะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆที่จะรอ sell เนี่ยให้ให้ minor swing สูงสุดตัวเนี้ยให้เขาเริ่มพักตัวก่อน เสร็จแล้วก็เขาจะไปต่ออีกทีหนึ่งตัวในรอบถัดไปนี่แหละมันถึงจะได้ Classic Divergence เอช โฟร์ ดังนั้นก็ถึงจะเริ่มโฟกัสที่ขา sell นะครับ ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงปลายเทรนแล้วขา buy ก็เทรดสั้นขา sell ก็น่าจะต้องเทรดสั้นก่อนนะครับ ยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ รอให้ทิศทางว่าเขาจะเบรก สามห้าศูนย์ศูนย์ ได้ไหม หรือจะแค่ทำ double top เสร็จแล้วก็ชะลอกำลังทำ Classic Divergence แล้วก็ปรับทิศเป็นขาลง โดยส่วนตัวผมผมก็รอสัญญาณ Sell Off อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็รอ Classic Divergence เอช โฟร์ ก่อนที่จะเปิด Order Sell นะ สุดท้ายเหนือสุดก็คืออย่าลืมเรื่องของ money management นะครับ เพราะว่า market maker เนี่ยเขาเห็นตัวเลขในตลาดอยู่แล้วว่าเขามี stop loss ขา sell ขา buy อยู่จำนวนเท่าไหร่เขาก็คง manage ตลาดไปทางนั้นนะครับ เพื่อกำไรของเขาเนาะ นั้นเราเป็น retail trader ก็ถ้าไม่ใช้ถ้าไม่ถนัด swing trade ก็ใช้ ใช้สัญญาณแท่งเทียนนะครับ ในการกำหนดจุด เวลาที่เราจะซื้อจะขายก็ได้นะ ทีนี้มาดู time frame ที่เล็กลงอีกนิดนึง ดู เอช วัน ก่อนนะครับ เมื่อกี้ เอช โฟร์ เนี่ยเป็น convergence อยู่ ส่วน เอช วัน เนี่ยมันเริ่มชะลอกำลังแล้ว แต่ว่าตัว เอช วัน มันก็ยังเป็น convergence อยู่ไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นก็เขาคงชะลอกำลังอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็คือ slope มันจะเริ่มลดลง เสร็จแล้วก็ จะมีการพักตัวใน time frame เอช วัน ก่อน เสร็จแล้วเขาก็จะดีดขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง คราวนี้มันก็จะเป็น Classic Divergence เอช วัน มาแล้ว เราถึงจะเริ่มเห็นสัญญาณชะลอกำลังที่จะเข้า sell นะ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ กรอบใหญ่ของราคา ผมก็ยังใช้กรอบเส้นสีน้ำเงินนี้อยู่ในการดู กำหนดตำแหน่งที่ใกล้เคียงในการที่จะ sell off มองว่าตลาดน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ สัปดาห์หน้านะ